สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้ใครที่มีปัญหาเรื่องผิวหน้ามันนะคะ ห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะเขายังช่วยในเรื่องลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยกระชับรูขุมขนช่วยปกป้องแสงแดดได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะ สูตรนี้นะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูที่ทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะของเราตอนแรกเราจะใช้ดินสอพองนะคะ ตัวนี้ซื้อมาจากเซเว่นเลยนะคะ ที่บ้านเราเลยนะคะ เขาจะมาแบบเป็นก้อนๆแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เรานำดินสอพองไปบดให้ละเอียดนะคะ ในส่วนของดินสอพองก็จะช่วยควบคุมความมันได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เราจะใช้ดินสอพองอยู่ที่หนึ่งช้อนชาหรือที่หนึ่งเม็ดแบบนี้เลยนะคะหนึ่งเม็ดนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ คือผงผสมนะคะ ส่วนตัว เอาผงพอกหน้าหลายๆตัวมาผสมรวมกันนะคะ ใครมีตัวไหนก็ผสมลงไปได้เลยนะคะ เราจะได้สะดวกสบายในการใช้นะคะ หรือถ้าใครไม่ผสมแบบนี้ก็แยกใช้ เรามีผงพอกหน้าตัวไหนก็สามารถเอามาใช้ได้เลยนะคะ ส่วนตัวผสมลงมาในตัวนี้มี สี่ห้า ตัวที่ผสมเข้าไปด้วยกันแบบนี้เลยนะคะ เราจะใช้ผงผสมตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งช้อนชานะคะ จะใช้นมแบบเป็นขวดแบบนี้นะคะ ใครจะใช้นมจืดธรรมดาได้เลยนะคะ หรือจะใช้โยเกิร์ตได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นนมรสธรรมชาตินะคะ เขาจะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น ช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใส ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยกระชับรูขุมขนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เราจะใช้นมอยู่ที่ สองถึงสาม ช้อนชานะคะ สามารถเติมนมลงไปได้อีกเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งเลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบาง ผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ให้ไปผสมไว้ใช้แบบนี้นะคะ ผงผสมนะคะ เราจะสบายมากๆเลยนะคะ เรามีตัวไหนเราผสมลงไปเลยนะคะ ผงทุกตัวที่เราใช้แล้วเราไม่แพ้นะคะ เราถึงผสมรวมกันนะคะ ใครมีแปรงใช้แปรง ใครไม่มีก็หลังช้อนเลยนะคะ ให้เราพอกหนาๆเลยนะคะ ถ้าเราใช้แปรงเราจะได้หนากว่านี้อีกนะคะ นี่เลยค่ะ ให้เราพอกแบบนี้นะคะ พอกหนาหนาๆคนนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็ให้เราปล่อยทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ หลังจากที่เราไปล้างหน้าออกแล้วเราจะเห็นความแตกต่างของใบหน้าของเราเลยนะคะ ว่าผิวของเราเนี่ยจะกระจ่างใสขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาเคให้ดูอีกนะคะ